อเมริกา
ไอ
คือเราเราห้ามซ่อมเราห้ามซ่อมที่มันแสดงภารกิจใช่ปะ
อันนี้
ใช่ใช่ เราห้ามซ่อมไอ้ communication
แล้วก็เออแล้วแล้วก็วิ่งวิ่งซ่อมเองใช่ไหมวิ่งสุ่มไปเอง
วิ่งวิ่งสุ่มหาไอ้นี่ห้าม
เอาสักเอาความเร็วเอาเอาความเร็วสักสองจุดห้าไหมวิ่งกันมันดี
นะ ห้ามเปิด map นะห้ามเปิด map แล้วก็เดี๋ยว
อ๋อฮะ
ห้ามเปิด
เราปรับให้
ห้ามเปิด map ใช่ไหม
สองพอไหม ไอ้เหี้ยสองสองไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวพุ่งเดี๋ยวมันพุ่ง
เอามันปกตินั่นแหละ
หน้าพอ
คือเปิดไมค์ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็คิว cooldown จะเป็นยี่สิบวินะครับ
โดม
impostor
อืม
ไอโดมไหนวะ
มองมอง
มารับแล้ว
เออ
เราเราจะมองได้สี่ impostor มองได้แค่ศูนย์จุดห้า
ก็เป็นมันก็มันก็ปกติไม่ใช่เหรอ
ไอโดม
วิ่งไล่จับอะ มันก็เหมือนกับเล่นซ่อนแอบอะ
ประมาณนั้นนะฮะ อ่าถ้าภารกิจ
ห้าม report ใช่ไหม
หมดก่อน
ห้าม report อะไรใช่ไหม
ห้ามภารกิจ ใช่ห้ามห้าม report ห้ามกดประชุม
map map ก็ห้ามดูใช่ไหม
แมห้ามดู
ใช่ ใครที่เป็น impostor บอกด้วยนะตอนแล้วก็กด
ไอ
communication แล้วก็นับสิบ
อ๋อคือเริ่มมาก็คือกดเลยใช่ไหม
ใช่ครับเริ่มมาใครเป็นบอกด้วยแล้วก็กดบอกก่อนค่อยกดจะได้รู้กัน
อืม
ถ้าเกิดถ้าเกิดไอ้นั่นพังเวลาเราเปิด map มันจะเห็นปะเห็นตัวเตือนปะ
อะไรถามว่า
หึ
ถ้าเกิดถ้าเกิดไอเราแล้วก็ถ้าเกิด impostor พังไอ้น่ะเพิงไอ้ communication อะ
มันก็ขึ้นอยู่ดีไม่ใช่เหรอ
แล้วก็ไอ้ถ้าเกิดเรา เออขึ้นใช่ไหมมันจะขึ้นอยู่
ปกติปกติอีพออีพอ
ใน map อะ
impostor sabotage มันก็ขึ้นอยู่แล้วนี่
ใช่ใช่
อ๋อ
ไอนี่พี่โดมใช่ไหม
go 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 เออ
ไอ
โอเคตลอดเลยปะ
ไอเราแค่ไม่ต้องไปซ่อม commu ใช่ไหม ตอนที่ impostor sabotage
ใช่ครับใช่เราไม่ต้องซ่อม
โอเค
ต้องนับหนึ่งเท่าไหร่นะสิบ
ใครเป็นใครเป็น
ใครเป็นเนี่ย
ใช่ไหมฮะ พี่บอกนะครับ
เราเองเราเอง
ในกดไอ้ sabotage อะไอ้ที่มันเป็น communication อะ แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบห้า เราคุยไปทางเฟซอะ
ต้องทำ quest ด้วยเหรอ
ใช่ฮะคนคนที่เป็นคนโดนไล่อะ
ฮะ
ทำ quest ปกติแต่ว่าห้ามเปิด
เอ้า
map แค่นั้นแหละ
ไม่นับหนึ่งถึงสิบเหรอ
เออ
โอ้โหโดนฆ่าเรียบร้อยเลยเหี้ยโคตรโหดไอ้สัส
โอ้ยไม่นับหนึ่งถึงสิบเหรอ
เดินนับหนึ่งถึงสิบด้วยนะ
เอออยู่ก็ข้างงงว่ะ
ไอ้สีส้มมันตายแล้ว
เฮ้ยมือมันโดนมือโดนมือโดน
ขี้โม้น้อง น้อง
<laughs>
น้องขี้โม้อ่ะ
ขี้โม้อยู่อะ
เอ้ยสงสัยโด
ไอ้เหี้ย
เอ้ยคนคนเป็น
ขี้โม้อยู่
แต่คนคนแบบคนกำลังโดนไล่ฆ่าเนี่ยบอกได้แล้วอยู่ไหน
โอ้ยเฮีย ผ่านหน้ากูไปเมื่อกี้เลย N เอ็น ทู โอ เนี่ย
เกิน
โอ้เพื่อนเราเฮ้ยเขาไม่
<laughs>
ตก
โดมสงสารว่ะ
ข
ได้ได้
ไอ้เหี้ยแล้วมันอยู่แล้วมัน
พี่ ผมตกใจพี่
แล้วกูจะรู้ไหมว่ากูต้องทำ quest ตรงไหนนะเนี่ยเออ
เออทำไมไม่กดอันนี้อ่ะทำไมไม่กด sabotage อ่ะ
sabotage เหรอ
เออ
เออใช่ มันก็เลยขึ้นไป quest ให้อ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง กดแล้วไงกูต้องทำไงต่อเนี่ย
อย่างนี้เราก็ปล่อย
แล้วก็ปล่อยไว้เฉยๆใช่ไหม
เดี๋ยว
ใช่ใช่
เดี๋ยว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  อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้
อันที่เป็นอ่ะ
คนละอัน
ไม่ใช่
คนละอัน
คนละอัน
เลย
sabotage
เคชั่น
เลยเนี่ย
เอาแล้ว
เนี่ย
แล้วกูต้องไปทำอันไหนอีกอะเนี่ย
เฮ้ยสงสารว่ะ
เนี่ย
สงสารว่ะ
เออ
แก้ก่อนมา
ไหนวะ
น่าสงสารว่ะ
กูอะสงสารที่สุดแล้วไอ้สัส
โอ๊ย
ไม่ไม่
เนี่ย
เออ
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
กด กดกดกด
กดแล้ว
โอ้ย impostor โอ้ย
เอ้ย
พี่ว่าไปด้วย
อ่ากูโดนละ
โอ้ยกูดีละ
ไปไหนอะ
ไอ้เหี้ยกูโดนละ
เจอแล้ว
ไอ้สัตว์กูโดนละ
เจอไหนวะ
มันไออีเนยมึงกด sabotage ตรงไอ communication อ่ะ
กดแล้ว
ก็รอกูดะ
มันไม่ใช่ communication ที่มึงกดเมื่อกี้อ่ะ อันนี้มันเป็นไอ้บอกฮู้
ไม่ใช่
กูเจอไอ้มอน
เดี๋ยว
ไม่ไหน
มึงอ่านภาษาอังกฤษออกไหม communication
อ่านโอ้อีสัตว์ โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น
ภารกิจกูอยู่ไหนวะ
เอ็น โอ สอง N N สอง O นี่ใครวะ
ไอ้โน่นไอ้โน่น
แล้วกูจะรู้ไหมว่ากูต้องทำ quest ไอ้เหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
พี่ใส่ได้อ้าวมันอยู่ขวาบนมันอยู่ขวาบนทุกคน
โอ้ยเหี้ย
ที่มันมันหมด
เรียบร้อย
เฮ้ยยิงเข้าประตูผิด
เฮ้ย
โอ้ยเนี่ย
อ๋อแล้วแล้วเราจะรู้แล้วเราจะชนะเมื่อไหร่อ่ะคือทำ quest จนกว่าชนะอย่างเงี้ยเหรอ
เวสเสร็จ
ว้ายจะมาแล้วกู
แล้วเราทำ quest ให้เสร็จ
น้องน้องน้องมามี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 
ไปทำ quest เลยเดี๋ยวไล่
แล้วกูจะรู้ไหมว่า quest กูคืออะไรเนี่ย
ใช่
กูวิ่งมาสองสามรอบทั่ว map แล้วกูยังหาไม่เจอเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
มันลงไงพี่
ฮะ
วิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ
มันลงผมเสร็จแล้วนะ quest ผมเสร็จแล้ว quest เราจะมีสามอย่าง คือมันไม่ใช่ quest
เอาไอ้เหี้ย
ปกติคือถ้าทำ quest ครบสามสามครั้งอ่ะก็คือถูกเลยเออเนี่ยเลยถูกแล้วใช่ต้องกดแบบนี้แล้ว
จบแล้ว
โอ้ยเหี้ยไม่เห็นภารกิจ
เนี่ย
หรือยังเฮ้ยเอาเรียบร้อย
อ้าวใครกด
เออ
เอ้าใครกด
report
อ้าวใครกดวะ
รายงาน
มึงกดทำไม
กิน
เออ
มันเป็นที่อะไร
เออกด report ทำไมเนี่ย
ข้ามไปเลย
เหงาแหละดูออก
คือต้องไงคือต้อง skip ว่างั้นเถอะ
น้องเนยเบาๆน้องเนยใจเย็น
ใจเย็น
ดูโลกมันอยากมันอยาก
โอ้ oh sorry oh my god
ใครใครใครเหรอ
oh
ๆเอาเป็นว่าคือไม่ต้องทำอะไรกับ report หรือว่าประชุมทั้งนั้นอ่ะ อ่าไอ้เหี้ย
ว้าย
ดีแล้ว เลยอย่ามาอย่า เดี๋ยวเดี๋ยว
ไว้น้ำอะ
โอ้ยเฮ้ยกูไปละกูไปทำ quest ละกูรู้ quest กูแล้ว
ถ้าถ้าเราทำ quest ครบสามสามครั้งอ่ะสาม
น้อง
ก็คือ
อ๋อนี่คือของมิว
เนยอย่าตามมา
แต่ผมตั้ง
อันนี้คือ sabotage นะ
อุ๊ย จะตามมา
เอ้ยทำ quest ดิใครใครไม่เสร็จ
quest กูอยู่ไหนวะ
เอ้ยเอ้ยชิบหายเลย
ว้า กูเจอแล้วไอ้เหี้ย
ร้อย
ชิบหาย
วิ่ง
ไอ้นนท์นนท์สู้ๆนนท์สู้ๆ
สู้ๆก็เหี้ยละไอ้เหี้ย quest กูอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนหรือเปล่าพี่พี่หาดีๆดิ
ไม่รู้ หาไม่เจอเนี่ยสองรอบสามรอบวะเนี่ย
ไอ้ด่านไอ้ด่านนี้เรายังไม่คล่องกูยังไม่รู้ว่าตรงไหน
วิ่งทั่วแมป
quest ได้บ้าง ก็เลยไม่รู้กูวิ่งไปเรื่อย
อากาศ
เดี๋ยวเล่นเล่นมาก็เข้าใจเองพี่ซีเหลืองอ่ะ
ไม่ ไม่ใช่ถ้าเกิด
เจอเล่นเหลือง
ไม่คือถ้าเกิดกูรู้ว่า quest มันอยู่ตรงไหนกูไปหาได้ไงแต่นี่กูไม่รู้เหี้ยอะไรเลย
ผมว่า ใช่
ว้าไอ้สีส้มไอ้สีส้มตายคนแรกไว้ไว้ไว้
ทางที่มาด้านขวาบนแล้วมันจะเป็นห้องขวาล่างเข้าไปลองไปดู
แล้วมึงไปคุยอะไรครับไอสัตว์
ห้องขวาบนแล้วข้างล่างเป็นห้องขวาล่างสรุปยังไงของมึงเนี่ย
อ่าคือขวาบนมันจะเทรดไปขวาล่างได้ฮะหรือพี่เข้ามาพี่เข้ามาตรงกลางก็ได้ตรงกลางแล้วลงมาล่าง
เออ
ไป
กูเจอ เอ็น ทู โอ
อธิบายไงดีวะโอ๊ยมาห้องแอดมินอะขนาดประมาณนั้นอะ
มันบอกกันได้ด้วยเหรอวะ
อ๋อ
ไม่ไม่มันพี่เขาไม่รู้ทางพี่
ได้
ที่จริงมันบอกไม่ได้แต่กูไม่รู้ไงว่ากูต้องทำหาอะไร
ว้ายไอ้ไว้ไอ้ไอ้
ผมไม่ว่าคุยพี่บอลอยู่ไหนเดี๋ยวน่าจะอยู่ตรงนั้น
เกียร์อะไรอ่ะ
แล้วลงหลุมได้ไหมวะ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ได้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 ลงหลุมโกงเกินไป
ห้ามลงหลุม
จีจี
หื
มึงเห็นกูไหมเนี่ย
ไม่เห็นเฮียมอยู่ไหนสัตว์กู บิงกูลอยวนเนี่ย
กูเห็นไอ้เนย
ว้าย
กูไม่เห็นใครเลย ไม่เห็นใครเลยตอนนี้
เห็นเห็นพี่ก็เห็นพี่ก็เห็น
โคตร
ฉันไม่เห็นใครเลย
เหรออ๋อถ้ากิน impostor นี่คือมันเห็นเป็นมันเห็นแค่เป็นวงกลมเล็กๆใช่ปะ
ศูนย์จุดห้า
โอเคพี่บอลละ
quest กูอยู่ไหนวะเฮีย
ไอทิง ไอทิงกี้พิงกี้ไหนวะ
กูเนี่ย
ไอ้นนท์โอ้ยเหี้ยนนท์ไอ้สัตว์อย่างเนียนไอ้เหี้ย นนท์กูลอยรอบตัวมึงเจอนนท์
เดินผ่านกูไปอ่ะ ไอ้แดงเดินผ่านกูไปอ่ะ
เอาไอ้แดงไอ้แดงมึงไอ้แดง
เดี๋ยวมันรู้ชิบหายละ
เจอศพสีแดง
ไอสีดำ quest หมดแล้วเหรอสีดำ quest หมดแล้วเหรอ
หมดตั้งแต่รอบแรกแล้ว
โอ้โหนี่ไม่เก่ง
ว้าฮ่าฮ่าฮ่ากูเจอแล้วไอ้เฮีย
พี่บอลสู้ๆสู้ๆ
มันไม่เล่นแบบ
พี่บอล
กูหา quest กูไม่เจอไอ้สัตว์กูจะรู้ไหม
พี่ประตูไหนเข้าให้หมดเลยพี่
ไอ้เฮียกูวิ่งมาสองสามรอบกูหา quest ไม่เจอเนี่ย
<laughs>
สารเขา
กู เรียบร้อยไอ้เฮีย
เออ
เฮ้ย
<laughs> โอ้
ไม่คือกูไม่รู้ไงว่า quest กูต้องทำอะไรนะคือมันเปิดทางไม่ได้ไอ้เหี้ย
น้องควรนะ
มันมีที่อะไรนะทิงกี้วิงกี้ดิปซี่แล้วก็ละ แล้วก็
ลอล่า
เออแล้วล่ะแล้วก็อะไรนะ
รอรอล่า
อะไรอะไรไอ้เหรอไอ้ไอ้สีตัวนั่นใช่ไหมนะ
อืม โอไฟ
อ๋อดอลลาร์ใช่ไหม
อ่ะอืม
ไม่ใช่ไอ้น่ะไอ้อย่างก็
อ้าว
ที่มันเป็นไอ้
ดังขึ้นอีก
ไอ้ตัว
สวย
โอ้ย
ดังขึ้นอีก ดังดัง
โอ้ ย โอ้ย
ใครเป็น ใครเป็น
เราเรา
ได้อ่ะ
อ่ะ
อินเนอร์อีกแล้วเหรอ
ใครเป็น
อีกแล้วเหรอ
ใช่
กูถัดไป
เราอีกแล้วเหรอ
ทำ sabotage เสร็จแล้วค่อยไอ้ค่อยนับอินเนอร์ไปไหนนับคนดิ
อย่าพึ่งเด้อ
น้องไม่ระเบิดเหรอ
เหี้ยเหี้ยเลยสัสที่หมดไอ้เหี้ย
วายเฮีย ต่อหน้าต่อตากูเลย
สีเลย
เอา
สีสีเหมือนฆาตกรเหรอ
เนย
จะกลัวพี่ทำไมสีเหมือนฆาตกร
คอม เนี่ยเนี่ยไฟ
คอมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ปิดไฟทำไม
ปิดอันเดิมดิเนยปิดอันเดิมดิปิดอันเดิมดิอีที่เนยโกงอ่ะ
โกงเนี่ย
เนยไม่ฟัง
เออ
เนย กูบอกว่า communication อีสัตว์
ใจเย็น
วาย
นะ
ว่าวายสีน้ำตาลตาย
ไม่อย่ามาฆ่าพี่
เฮียเฮียเฮียใครใคร
โอ้ยเฮีย วิ่งผ่านกูไปเมื่อกี้เลยเนี่ย
ทำไมเนยทำแบบนี้เนยไม่เข้าใจอ่ะเนย
ไม่ต้องมาตามพี่
ชอบอะไร
ไม่ต้องมาตามพี่
เราบอกเราบอกให้เนยกดไอ้ sabotage ไอ้ communication ไม่ได้กดปิดไฟอีสัตว์
ปิดไฟให้หมดเลย
มันก็หัวร้อนง่ายเกินไปเนี่ยพี่
ปิดทำเหี้ยอะไรไฟ
อัพ เออ <laughs> ไอ้เหี้ยสีไอ้สีน้ำตาลตายแล้วเหรอ
<laughs> ตาย
มัน
สีน้ำตาล
เนยสีอะไรวะ
กี่คนเยอะ
น่าสง
น้องสีอะไร
น่าสงสารว่ะ สีขาวสีขาว
สีขาวอ่ะเมื่อกี้ตามกูอยู่
สีขาวเป็นฆาตกรเออ
communication เลยบอกให้ปิดก่อนแล้วค่อยนับมันวิ่งออกมาตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
ตั้งแต่เป็นบ่อยเลยนะ
โอ้โหเฮียต่อหน้าต่อตากูวิ่งสวนกูไปเมื่อกี้นี่เฮีย
ใจกูด้วย
ช่วยกูด้วย
เหี้ยภารกิจนี้ทำไงวะ
Help me
เจอที่ซ่อนละ เรียบร้อย
เอาอีก
เออ
โอ้ยปิดไฟอีกแล้วปิด
แล้ว
ปิดไฟทำไม
ไฟอีกแล้ว นั่นเลยขยันปิดไฟจังเลย
เฮียใครสี
เฮ้ยเล่น เล่นตามกติกาเฮ้ย
นั่น นั่นเป็นฆาตกรที่เซียนมาก
ชอบมืดมืด
มันต้องเล่นตามกติกาดิให้คนเราอ่ะ
โอ้ยโอ้โหโอ้โหต่อหน้ากูเลยต่อหน้ากูเลยกูดีแล้ว ไอ้บอลอย่าเข้าไป
ชอบอะไรมืดมืด
เสร็จแล้วเพื่อน
ชอบมืดมืดก็
เสร็จแล้ว
บอลอย่าเข้าไป
ไม่บอก เออคือตอนเนี้ยกูหา quest กูยังไม่เจอเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เสร็จแล้วพวกมึงหาไม่เสร็จ
กูวิ่งกูวิ่งมาทั่ว map แล้วนะสองสามรอบแล้วกูก็ยังมาหาไม่เจอไอ้เหี้ย
โอ้ยน้องโอ้ยโอ้ย เอ้ยเดี๋ยวก่อนซ่อมไปก่อน
เป็นไรเนี่ย เป็นไรวะวะ
เหี้ย
เหี้ยอะไรมึงเนี่ย อยู่กันครบแก๊งสามคนเนี่ยมึงเหี้ยอะไรเนี่ยโดม
ใจ
เอาไปเยี่ยไม่โดนโอ้โหไอ้สับขาวจั่วเลย
เฮ้ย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 
เออเหี้ย
เฮ้ย
เหี้ยเห็นละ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  โอ้ย โอ้ยเหี้ยเอ้
ไอ้บอลหาภารกิจมาให้เสร็จเร็ว
ย
ว่าไงม่วง
ไอ้สีดำก็ตายแล้วกูหาภารกิจกูไม่ไม่เจออีกอันนึงอ่ะ
เหลืออีกอันเดียวว่ะทุกคน
มีคนเดียว
ไอ้ผีนี่ต้องทำ
ไอ้เนี่ย
quest ต่อไหมจือ
ใครต้องทำ quest ต่อครับพี่ เอาให้เสร็จ
ทำให้เสร็จเลยเร็วพวกมึงอ่ะ
ถ้าถ้าไม่เสร็จมัน
กูกูวิ่งหาอยู่ในใจเย็นดิเพื่อน
เร็ว แต่กี่คนเนี่ย
แล้วผีนี่ดู map ได้ปะ
อ๋ออันแล้วเหลือโจ้
เฮ้ยทำไมมันฆ่าไกลจังวะ งงจัง
ที่ผมเปิดช็อตเอ้ยผมเปิดอันเนี้ยนะ
เอาเหรอ
นะ
ไม่รู้อะเนี่ย
แต่ฆาตกรอ่ะกวนตีน มันไม่ฟังอ่ะกูบอกว่าปิด communication ไม่ให้ปิดไอ้ light
ขอโท
เนี่ย
ษ
น้องไม่รู้น้องไม่รู้ต้องเข้าใจ
เราใจเย็นใจเย็น
บอกสองรอบ
ใจเย็นเย็นใจเย็น
ถ้าเกิดกูฆ่านะ
ด่าด่าเลยกูไม่ใช่โฆษณานี่หว่าไอ้เหี้ย
มึงบังอาจด่ารหัสกู
เอ๊ะ เอ๊ะ
กู
เอ๊ะ
เป็นสักทีเลย เลย
ใครเป็นใครเป็นใครเป็น
อ่ากูเป็น impostor ว่ะ
ใครเป็น
ไอ้
กูกูกู
ไอ้บอล
พี่บอลเหรอ
สัมปทาน
sabotage commu ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ครับพี่บอลเหรอ
ทำไมกูกดเออทำไมกูกด sabotage ไม่ได้วะ
ได้ดิมันต้องได้รอเวลาดิพี่นี่ไงเออเนี่ยเนยเล่นอย่างนี้
เออแล้วคือกูต้องรอกูต้องรอสิบสิบวิใช่ไหม
จำไว้
ชิบหายแล้วภารกิจ
นับนับนับ
นาน
นับนับให้ได้ยินเลยก็ได้
แล้วนับนานแล้วนะ
สิบ
ไอ้เหี้ยภารกิจทำยากชิบหาย ไอ้บอลฆ่ากูแน่
โอเคงั้นกูเริ่มแล้วนะ
โอ้ย
ใครทำภารกิจเสร็จแล้วแอบเลยนะครับบอกด้วยเสร็จไม่เสร็จเฮ้ยเหี้ยใครว่าไอ้สัตว์ดำปีเลย
แล้วคือกูต้อง sabotage commu ไปเรื่อยๆใช่ปะ
เฮ้ย
เหี้ยใครวะ
เฮ้ยทำไมภารกิจทำไม่สำเร็จอ่ะ
มันต้องรอหรือเปล่าพี่ถ้าถ้านับเป็นวิอ่ะมันให้ reboot ใช่ไหม
ไม่กูเติม
อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้ต้องทำซ่อม
ไม่กูเติมออกซิเจนทำไมไม่เต็มอ่ะ ฮัลโหล โอ้
ไม่รู้ไม่รู้ ผมไม่รู้
เอ้ยเอ้ยไอ้บอลไอ้เหี้ยไอ้บอลไอ้สัตว์
ม่วงรู้อยู่สีม่วงอยู่ปะ
ไอ้บอลสีอะไร
พี่บอล สีม่วงรอสีม่วง
ไอ้บอลสีอะไร
พี่บอลม่วง
ไอ้บอลไอ้บอล
เวทบนกูไม่มีแล้วกูทิ้งให้หนึ่งเวลาสวัสดีเนย เอ้ยเหี้ยเหี้ยไอ้สัตว์เหี้ยใครวะ
กูเองกูเอง
เหี้ยตกใจน่ากลัวว่ะ
น้องเนยห้ามซ่อมนะตรงนั้นอ่ะ
เสร็จยังวะ
ภารกิจกูอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยโนนไอ้สัตว์
เออเออม่วงม่วงม่วงร้อยม่วงร้อยม่วงร้อยมันม่วงเรียบร้อยแตก
ไอ้โนนนี่
เหลือใคร
จะว่าไอ้เหี้ยฆาตกรคนเนี้ย
โอ้กูไล่ฆ่าอย่างเดียวกูไม่สนอะไรสักอย่างแล้วตอนเนี้ย
ม่วงเดินเข้ามาเลยอ่ะ เดินออก
เหลือใครเนี่ยเหลือไอ้โดมปะเหลือไอ้โดมกับไอจี
เป็นไอ้ ไอ้สัตว์ควายกูอยู่ไหน
เหลือโดมกับจีสองคน
ทำครบยังวะ
ควายกูอยู่ไหนวะควายกูอยู่ไหนวะ
เล่นมีกี่อันวะ
ควายมีสามอันควายมีสามอัน
ทำเสร็จยังวะ หนึ่งสองเอ้ย
อยู่ไหนจ๊ะทุกคน
สอง อันนั้นไม่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยห้องขวาล่างแม่งเลย ไอ้สัตว์ โอเคผมผมเคลียร์ผมเคลียร์แล้วผมเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์ quest แล้ว เฮ้ย
<laughs> ไอ้เบไอ้เบ
จี
อยู่ไหน เหี้ยช่วยแล้ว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 
เนี่ยกูทำไม่สำเร็จอะ
โดมใจเย็นโดม
รอดผมรอดผมรอดทุกคนผมรอด
ไอ้โดมเหลือมึงคนเดียวปะเนี่ย
มันไม่ทำมันไม่สำเร็จอะบอสมอน
บอกกูเถอะ
เอามึงทำภารกิจอะไรวะมันภารกิจอันไหนอ่ะ
เติมออกซิเจนอะไอ้เหี้ยแม่งทำไมไม่สำเร็จวะ
ไม่รู้พี่
มึงกดผิดเปล่ามึงลองกด
ผมไม่รู้
เหี้ยเลย
ค้างดูดิ อยู่ไหนวะไอ้โดมกูไม่เห็นมึงอ่ะ
ไอ้นน ว่านนท์
อ๋อเห็นละ
เสร็จหมดแล้วจีกูเสร็จหมดแล้ว
ผมก็เสร็จหมดแล้วพี่
อ้าวเหลือใครวะเหลือกูปะ
เอ้า
เหลือแค่ อีเนยเปล่า
กูก็รอทำหมดแล้วนะ
เนยเปล่า
หรือว่ากูต้องซ่อมไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรงกลางนี่ไม่ใช่ตรงกลางนี่ไม่ใช่
ไม่ ทำเสร็จหมดแล้ว
กูก็เสร็จหมดแล้ว
เหลือผีหรือเปล่า
ใช่ผมก็เสร็จหมดไอ้นนท์เสร็จยัง
น่าจะเหลือเหลือผีหรือเปล่า
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอ้า
อ้าวใคร
คือยังไงวะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะ
เออทำไมอ่ะ
เออ
พี่ม่อนเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เออไม่ใช่พี่ก็เสร็จแล้วนะ
กูก็เสร็จแล้ว
พี่ทำไปสามภารกิจแล้ว
เอาปกติ
ไม่เพราะว่ามันไม่ไปแก้ sabotage หรือเปล่ามันก็เลยไม่สำเร็จอ่ะ
ไม่เกี่ยวนะพี่ปกติไม่ต้องแก้ก็ได้นะ
แล้วมันไม่มันไม่สำเร็จเพราะอะไรอ่ะ
ลองใหม่ลองใหม่ไม่เป็นไร
โอ้ยเสร็จ
มันขยับไอ
ทำไม
ไอที่บังคับได้ได้ปะเนี่ยมันติดขอบโทรศัพท์มันเล่นเล่นยาก
นั่นแหละรำคาญเหมือนกันแต่ชินแล้วเนี่ย
เออกูเล่นในคอมกูไม่มีปัญหา
โอ้ยเฮียรวยว่ะ
โอ้โหเฮียร้อยเดียวไอ้สัตว์ ไอ้เฮียกูว่าไอ้มอนกูว่าไอ้มอน
พี่ม่อนเป็นเหรอ
เออ
กูว่าไอ้มอนแค้นกูแน่กูบอกเลย
ครับโปรเจกต์ต้องไปนำแล้วพี่
เออ
น้ำโชว์น้ำโชว์
โอ้ผิดอันผิดอัน
เอาโชว์นะ
พี่มอนสีอะไรนะ
ไอผิดอัน
สีแดงมันสีแดง
เฮ้ย
หนึ่ง
สีเหลืองครับ
นำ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 
โอเคยังการนับนะ
นับเลยฮะนับเลย
หนึ่ง สอง สาม
โอ้โหนับในใจก็ได้ม่อนไอ้เหี้ย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโก้ไอ้สัตว์โก้ไอ้เหี้ย
โอ้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยคนเหี้ย
ไปแล้วนะกูไปแล้วเอาก็สิบวิแล้วนะกูเผื่อไว้
ไอ้เหี้ยโคตรโกงอะไอ้สัตว์
ไอโอไป ไอโอไปเจอกูเจอกู
ไอ้
เอาหายเหี้ยหายไปแล้ววะ
น้ำมันสีอะไรวะ
กูสีแดง
ไอ้ม่อนสีแดง
ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัส
โอ้ยเหี้ยบอกไอ้เหี้ย
ไอติ๊กไอติ๊ก ไอเหี้ยมันฆ่าไม่ได้อะเอา
เจ๋สดใครวะเชี่ยสีแดงไอ้สีแดง อย่ากูกูอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่า
ไอ้จีไอ้จี
ไอเหี้ยมันกด
ไอ้นั่นไอ้นั่นนี่ไอ้นั่นไอ้นั่น
เจอกูสีดำ
นน ไอ้นนไอ้นนนนนี้นน
โอ้ยเหี้ยกูว่า น่าจะเจอแล้ว
อีเออ อุตส่าห์หลบไม่ยังเห็นอยู่
ดาวมีเหนียวว่าจี ดาวมีเหนียวว่า
ฮะ
บายไอ้บาย
ดาวดาวดาวไปดูแล้ว ดูแล้วดูแล้ว
เหลือใครเหลือใคร
หาดาวไม่เจอ
กูว่ากูเป็นรายต่อไปแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่กู ไม่ค่อยสุดท้ายกูหาไม่เจออะ ไอ้เหี้ยพี่พี่โดแอลคนเนียนเลยสัส
เออไอ้เหี้ยเนียนชิบหาย
เอ้ยเมื่อกี้ผมแอบตรงนั้นนะเว้ย
เมื่อกี้กูเจอไอ้โดมคนแรกนะแต่โดมแม่งหายมัน
เฮ้ย
warp ได้ไอ้โดมอะ โดมแม่ง warp ได้โกงใช่ไหม
วางไปเหี้ยกูเดินผ่านมึงอยู่
ไม่มึง warp ไอ้เน็ตเน็ตเน็ตก็เน็ต
เอาเหรอ
อะไรนะเน็ตจัมโบ้พาร์ทอะมันวิ่งเหี้ยมากเลยอะมัน warp ได้
ไอ้เหี้ย
กูใช้เน็ตกู
เฮ้ยเอ้าแล้วเพื่อนสุดท้ายกูอยู่ไหนวะ
อ่ะ อ่าทุกคนอย่าเพิ่งรัดทำเราให้กูฆ่าซะดี
อ้าว
อย่าเพิ่งทำว่ะไอ้เหี้ย
แดงดีกว่า
กูเสร็จ quest แล้วนี่
สีแดง
เหลือพี่อะพี่
เอากูเสร็จ quest แล้ว
พี่ยังไม่เสร็จพี่ยังไม่เสร็จ
เกียวเกียวไอจีอะไรจี
กูทำ ให้อย่างไม่บอกไว้เหี้ย
กูเหลืออะไรบ้างวะเนี่ย
กูทิ้งขยะหนึ่งครั้ง ข้างบนหนึ่งครั้ง อี เนยแม่งสวยว่ะเนยเนย้
เอ ยเอ้ย
กูกำลังชมไอ้เหี้ย
คือตอนนี้เหลือเหลือใครบ้างเนี่ยที่ยังรอดอ่ะ
อะไรอะ อะไรอะ
กูเจอไอ้มอนแล้วไอ้เหี้ย
กูจะรู้ได้ไหมกูเหลือกี่
อาบอล
quest วะ
อยู่ไหน
เฮ้ยทำไมกูทำแค่สอง quest เองอะ quest เสร็จหมดยัง
สีม่วงไม่ใช่
มันไม่จำเป็นต้องแก้คอมไม่ใช่เหรอพี่
แล้วใครเนี่ย
กูเสร็จหมดแล้วนะ
ไม่สักคน
ผมก็เสร็จหมดแล้ว
อ่ะลองมาแก้ดิใครก็ได้ลองมาแก้ดิอ่ะลองมาแก้แล้วก็เดี๋ยวกูจะทำ
เออลอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกำลังไปแก้
ไม่น่าจะเกี่ยวมั้งพี่
เชื่อพี่ดิมันต้องเข้าไปแก้คอมมิวอ่ะมันถึงจะนี่
ไม่น่าใช่ แก้ได้ยัง
อืมมันตกเขาน่ะ
ได้แล้วรอใครน่ะ
เอาของผมเองพี่
เอายังไม่เสร็จ
ของผมเอง
เหลืออีกคนนึง
จีไอสัตว์ ไปเราไปหาพี่รอบ
ใช่ผมเอง โอ้โห
อี
ยังเลยผมจ้า
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เออ อ๋อไอจีเฮีย
หมดแล้วผมเต็มแล้วเนี่ย
อ๋อพี่ก็หมดแล้วเนี่ย
คือก็ว่าทำไมผม
หมดแล้ว
ทำสองอันมันหายไปดิ
เขาซ่อมแล้ว
เรือชาร์จเรือ
หาย
ก็ปกติ
ชาร์จ
เป็นไง
อ๋อ
เออน่ะเห็นไหม
พี่เขาไม่เกี่ยว
เพราะว่า โอเค
เล่เหลือสามเหรอ
ในกระปืนอ๋อในกระปืนได้ในกระปืน
เหลืออันเดียว
มันได้บอกเสียมั่ง
โอเค
กลัวจอจังเลย
กูกูพังต่อนะกูพังคอมมิวนิเคตนะ
เจอศพ เออพังเลยพังเลยกูเจอศพสีเหลือง
มึงบอกที่อยู่ทำไมล่ะพี่
บอกเฉยๆไม่มีอะไร
เออ โอ
ไหนไหม้ คอมคอม
เรียบร้อย
มึงเลย <laughs> กูไม่เป็น กูเป็น impostor แท้ๆอยู่คนเดียว
แสดงว่าเมื่อกี้แสดงว่าเมื่อกี้มันมีคนทำ quest ไม่เสร็จดิ
ใช่ผมเอง
เออ